ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเพ็ญภูมิใจนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครึ่งปีแรก The Best Practice เอ็น เอฟ อี สิบ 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 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านจากสื่อสิ่งพิมพ์ สอง นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านแท็บเล็ต สาม นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านเว็บไซต์ สี่ นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านคลิปปิ้ง ห้า นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน YouTube หก นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน e-learning เจ็ด นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน e-book แปด นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน Smart Book เก้า นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน Smart Pen สิบ นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน Booklet และ สิบเอ็ด นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านคาราโอเกะจากทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีได้มีการริเริ่มและให้กศนตำบลทุกตำบลได้นำไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ความสุขต่อผู้ใช้บริการผู้เรียนผู้รับบริการให้เข้าถึงผู้รับบริการอย่างทั่วถึงด้วยความสามารถและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จากนายสมัยแสงใส ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเพ็ญนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อคาราโอเกะและจักรยานออกกำลังกายปั่นไฟฟ้า Bike Exercise for Power and Promote Reading by Karaoke Media Innovation วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนผู้รับบริการได้ใช้คาราโอเกะในการฝึกอ่านออกเสียงการใช้ภาษาไทยภาษาอาเซียนและมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สอง ให้ผู้เรียนผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่านและมีความมั่นใจในการอ่านและรักการออกกำลังกาย สาม ให้ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถนำทักษะต่างๆที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันประโยชน์ที่ได้จากการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อคาราโอเกะ หนึ่ง ผู้เรียนผู้รับบริการอ่านออกเสียงและใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องชัดเจนและการฝึกฝนด้านภาษาอาเซียน สอง ผู้เรียนผู้รับบริการมีความสุขในการอ่านการใช้คาราโอเกะและมีทักษะทางด้านดนตรีดีขึ้น สาม นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน สี่ ผู้เรียนผู้รับบริการมีความมั่นใจในการอ่านและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนผู้รับบริการดีขึ้นเนื่องจากมีความเข้าใจในการอ่าน
เกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดน ก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพากบ้านมา
ใช้ไดชาร์จนะครับไดชาร์จของรถยนต์นะครับ มาปั่นไฟเก็บพลังงานเข้าหม้อแบตแล้วก็แปลงเป็นไฟฟ้านะครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากจักรยานออกกำลังกายปั่นไฟฟ้า หนึ่ง ได้เรียนรู้การทำงานของรถจักรยานออกกำลังกายปั่นไฟฟ้า โดยใช้พลังงานกล และผู้เรียนนำความรู้ไปปฏิบัติงานจริง สอง เป็นการประหยัดพลังงาน โดยเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า สาม ช่วยทำให้ระบบอวัยวะต่างๆภายในร่างกายมีการเคลื่อนไหวแข็งแรงคงทนทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและอดทนดียิ่งขึ้น สี่ ทำให้ร่างกายมีการพัฒนาการตามวัยและแข็งแรง ห้า ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดปอดหัวใจทำงานดีขึ้นเพื่อป้องกันโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและช่วยให้ไม่เป็นลมหน้ามืดง่าย หก ช่วยผ่อนคลายความเครียดไม่ซึมเศร้าไม่วิตกกังวลสุขภาพจิตดีขึ้นและนอนหลับสบาย เจ็ด พลังงานที่ได้สามารถนำไปใช้ในครัวเรือนและประโยชน์อื่นๆและลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยข้อดีของนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อคาราโอเกะและจักรยานออกกำลังกายปั่นไฟฟ้า หนึ่ง ใช้งานง่ายสะดวกและปลอดภัยในการใช้งาน สอง สามารถผลิตได้เองโดยใช้วัสดุอุปกรณ์รีไซเคิล สาม งบประมาณต้นทุนต่ำคุ้มค่าต่อการใช้งาน สี่ ส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อคาราโอเกะและจักรยานออกกำลังกายปั่นไฟฟ้าได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ห้า สร้างสรรค์สังคมที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินและเป็นเมืองยิ้มสยามตลอดไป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 